ซีทั้งสองท่านเลยนะคะ เรียกคุณหมอเลยเขินเลยค่ะน้องหมอน้องๆ <laughs> เออโอเคเอ่อพี่เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะก็รู้สึกอ่ะวันนี้ เจ็ดสิบเออจะเก้าสิบ account แล้วนะคะกลับมาหรือยังคะวันนี้วันแห่งความหวัง <laughs> คนไหนโชคดีนะคะก็ดีใจด้วยแต่ถ้าคนไหนโชคไม่ดีแต่อยู่ในห้องซูมนี้โชคดีอยู่แล้วค่ะนะคะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสอ่ามา รับฟังความรู้ดีๆในห้อง Knowledge แห่งนี้นะคะก็พี่ก็ รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันนะคะขออนุญาตแชร์สไลด์เลยนะคะ อืม สไลด์ขึ้นไหมคะขึ้นนะ อ่ะโอเคอุ้ยหลุด เดี๋ยวนะคะ สไลด์ขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เห็นชัดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องอ้วนลงพุงทำไมถึงเป็นสัญญาณอันตรายเนาะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะเผื่อเรายังไม่ได้รู้จักกันค่ะ ค่ะพี่โอนะคะชื่อเล่นๆว่าพี่โอเนาะกชพรรติปัญญาพรกุลค่ะเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะชำนาญการพิเศษละพิเศษซิงๆเลยนะ <laughs> ก็จบจากพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะคะปัจจุบันเนี่ยก็ยังปฏิบัติรับราชการอยู่นะคะที่โรงพยาบาลชุมชนประจำจังหวัดจันทบุรีแห่งหนึ่งนะคะเป็น ตำแหน่งหัวหน้างานแผนกผู้ป่วยนอกอะค่ะก็จะมีโอกาสเนาะได้ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับ โรคติดต่อที่ไม่เรื้อรังหรือเราหรือเราที่เราจะมารับ มักจะรู้จักคุ้นเคยกันเรื่องโรค เอ็น ซี ดี เป็นส่วนมากอะนะคะ ก็ โชคดีที่ยังมีโอกาสได้เจอโปรแกรมดีๆคือโปรแกรม bizfit ของคุณหมอก็เลยได้มีได้ไม่ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าคลินิก เอ็น ซี ดี ที่โรงพยาบาลค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะทีนี้เรามา ทำความรู้จักก่อนเนาะบางคน ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันเนี่ยอ้วนหรือไม่อ้วนหรืออ้วนลงพุงเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่า ภาวะอ้วนลงพุงอ่ะมันเป็นอันดับ อ่า อันดับอันตะเออเป็นภาวะอ้วนที่เป็นอันตรายอันดับสองของอาเซียนเลยแล้วก็คนไทยของเราอะค่ะก็จะมี อ่าภาวะอ้วนน่ะ ในหนึ่งอ่าหนึ่งในสามของประชากรของประเทศไทยอะค่ะเป็นคนที่อยู่ในภาวะอ้วน ทีนี้อ้วนลงพุงเนี่ยก็เกิดจากการที่เราเนี่ย เอ่อเป็นกลุ่มอาการเนาะที่เกิดจากความผิดปกติของกระบวนการเผาผลาญอาหารในร่างกาย แล้วก็ทำให้เกิด มีการสะสมเนาะไขมันสะสมอยู่ที่หน้าท้องมีอยู่ที่รอบเอวออกมานะคะก็จะเป็นลักษณะคือมีพุงโตออกมาแล้วก็ ร่วมกับยังมี ระดับความดันโลหิตแล้วก็ไขมันสูงแล้วก็พบว่ามีน้ำตาลในเลือดสูงด้วย ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเรามีภาวะอ้วนลงพุงหรือเปล่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรก็แค่อวบๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี อ่าเกณฑ์การวัดเนาะภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยในส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าค่าดัชนีมวลกายเนาะหรือค่าที่เราเราจะคุ้นชินกันคำว่า บี เอ็ม ไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ Body Mass Index เป็นดัชนีมวลกายที่แบบว่าเป็นตัวชี้วัด มาตรฐานนะคะว่า ประเมินภาวะของร่างกายว่าความสมดุลระหว่างน้ำหนักตัวกับส่วนสูงอะอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่นะคะเพราะคนเราอะมีความแตกต่างกันในส่วนสูงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหาค่าดัชนีมวลกายออกมาเนี่ยเราก็จะพบว่า เราเอาน้ำหนักตัวเราเองเป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็หารนะคะกดเครื่องคิดเลขเอาก็ได้ค่ะทุกคนลองกดเครื่องคิดเลขดูนะคะ เอาน้ำหนักตัวตั้งแล้วก็หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรนะคะอย่างเช่นหนึ่งร้อยห้าสิบเซนเนี่ยเราก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เนาะหารสองครั้งก็คือส่วนสูงหารยกกำลังสองเราก็หารสองครั้งเอาน้ำหนักตัวหาร เมตร สองครั้งก็จะได้เป็นค่า บี เอ็ม ไอ เกิดขึ้นเนาะ ทีนี้เวลาเราแปลค่าก็จะออกมาเป็นแบบว่าถ้ามันน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า เนี่ยถือว่าเป็นผอมเกินไปนะคะก็ต้องมาดูแลเรื่องโภชนาการด้วยมันก็ไม่ดีดีผอมไปก็ไม่ดีนะคะ อ่า สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า เนี่ยเขาเรียกว่าสมส่วนอันนี้อยู่ในภาวะปกตินะคะ ยี่สิบแปด เอ้ย ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่จุดเก้า เนี่ยก็คือหมายความว่าอยู่ในระยะอวบๆและน้ำหนักเริ่มเกินแล้วค่ะเป็นวัยเป็นเป็นอยู่ในระยะที่นาทีทองของชีวิตเลยอะถ้ากลับตัวกลับใจได้ทันเนี่ยโอ- โอกาสที่จะขยับสเต็ปได้โรคมาอยู่กับตัวเราเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นระยะทองเนาะ อ่าส่วนระยะที่ถัดไปก็คือ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคอ้วนแล้ว แล้วก็ถ้ามากกว่า สามสิบ นี่ถือว่ารุนแรงเลยก็คืออ้วนอันตรายต้องรีบรักษานะคะไม่งั้นจะตามมาด้วยโรคต่างๆมากมายนะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาดัชนีมวลกายเป็นตัววัด เออเราอาจจะวัดเส้นรอบเอวก็ได้นะคะ ค่ะ เราไปดูเนาะ ถ้าเราเอาสายวัดมาวัดรอบเอวเราโดยวัดในระดับสะดือนะคะ ทุกคนวัดที่ระดับสะดือนะคะ แล้วก็วัดเป็นเซนเป็นเซนเนาะ เอ่อ เกณฑ์มาตรฐานของคนเอเชียนะเขา เอ่อ วัดกันที่มากกว่า เก้าสิบ เซนเป็นของผู้ชาย แล้วก็มากกว่า แปดสิบ เซนเป็นของผู้หญิง อันนี้คือเป็นตัวที่ดูได้ว่าเราอ่ะมีภาวะอ้วนลงพุงไหม ประกอบกับอีกสี่เงื่อนไขค่ะ ถึงจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคอ้วนลงพุงหรือเปล่านะคะ นอกจากเราวัดแล้ว พอเราวัดเสร็จแล้วเราก็มาดูสี่เงื่อนไขสี่ข้อนี้นะคะ ถัดไป อ่ะ ถ้าเรามีสี่เงื่อนไขนี้นะคะ อ่ะ เราดูสี่ สี่เงื่อนไขก่อนนะ เรา เราวัดเอวแล้วเราได้เท่าไหร่ เก็บไว้ในใจก่อนนะ สมมุติว่าเกิน เก้าสิบ เกิน แปดสิบ ใน ในผู้ชายผู้หญิงเนาะ เราก็มาดูค่าความดันโลหิต เราเดินไปโรงพยาบาลหรือวัดด้วยตัวเองเนี่ย ถ้าพบว่าเราเนี่ยมีความดันโลหิตมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้า เนาะ แล้วก็หรือ หรือนะ หรือคุณหมอให้ทานยาลดความดันแล้ว อันนี้ถือว่าเราความดันสูงแล้วเนาะ อันที่สองคือมีค่าไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะ มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเนาะ แล้วก็หรือหมอสั่งให้ทานยาลดไขมันแล้วนะคะ ข้อสามก็คือระดับไขมันดี หมายถึง เอช ดี แอล เนาะ ไขมันดีนะคะ เอ่อ ในผู้ชายเนี่ยน้อยกว่า สี่สิบ ในผู้หญิงน้อยกว่า ห้าสิบ หรือหมอสั่งให้ทานยาลดไขมันแล้วนะคะ ข้อสี่ค่ะ ระดับน้ำตาลสูงมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนาะ หรือวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานชนิดที่สองแล้วนะคะ ถ้ามีเงื่อนไขสี่ข้อนี้นะคะ แล้วก็วัดเส้นรอบเอวมากกว่า แล้วพบว่าเป็นสองในสี่ข้อนี้นะคะ เอาสองข้อก่อนนะ สองข้อในสี่ข้อนี้ไม่ว่าจะข้อใดข้อหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ คุณหมอเขาก็จะวินิจฉัยแล้วว่าเราอ่ะมีภาวะอ้วนลงพุงแล้วค่ะนะคะ แต่ถ้าทุกคน เอ่อ บางคน <laughs> แจ็คพอตค่ะ เออ โชคไม่ดีเนาะ มีถึงสามข้อ ก็ถือว่าอันตรายก็จะรุนแรงมากขึ้นเนาะ หมายความว่าเขาคนนั้นนะคะ ก็จะเกิดภาวะโรคหัวใจอะค่ะ เพิ่มขึ้นอีกเป็นสองเท่านะคะ แล้วถ้าพบว่ามีทั้งสี่ข้อเลย แล้วก็พร้อมกับอ้วนลง เอ่อ เส้นรอบ เส้นรอบเอวด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งเสี่ยงต่อให้การเกิดโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองขึ้นอีกสามเท่าค่ะ คือมันมากกว่าคนปกติอีกสามเท่าเนาะ แล้วก็ รุนแรงที่สุดก็คือโอกาสที่จะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยถึง ยี่สิบสี่ เท่านะคะ อันนี้คือการที่เขาทำวิจัยแล้วก็ดู มาตลอดเนาะว่าถ้าเรามีอ้วนลงพุงมีภาวะแบบนี้เนี่ย เนี่ยมันจะเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นมาได้นะคะ อ่า ทีนี้เรา ขยับไป เราก็คิดว่าเราก็ต้องไปดูคนข้างๆตัวเองเนาะว่าเส้นรอบเอวมันเท่าไหร่ มีภาวะนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นควรไปพบแพทย์แล้วอะค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ ถึงขั้นนี้นะคะ เรายังไม่ได้ไปตรวจ เรายังไม่เจอ ยังไม่เริ่มจะแค่มีพุงอย่างเงี้ยค่ะ เรามาดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสเต็ปถัดไปเนาะ ทีนี้สาเหตุนะคะ สาเหตุการเกิดอะค่ะ มันเกิดจากอะไรเนาะ อยู่ๆเราจะมีอ้วนลงพุงหรือมีไขมันในช่องท้องได้อย่างไรนะคะ ก็ตรงไปตรงมาเลยค่ะทุกคน ก็เกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารค่ะ ที่มันมากกว่าที่เราใช้ ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ประเภทของอาหารอีกเนาะ เราก็จะเลือกอาหารที่มันทำก่อให้เกิดไขมันสูง เช่นอาหารทอด อาหารหวาน อาหารมัน อาหารเค็ม อาหารหวานมันเค็ม แล้วก็รับประทานอาหารที่ไม่ตรงเวลานะคะ ไม่ครบ ห้าหมู่ ห้า ห้าหมู่สามมื้อ แล้วก็ไม่ตรงเวลา บางวันก็ทานไม่ครบ กินดึก นอนน้อย อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดภาวะไขมันสะสม แล้วก็อ้วนลงพุงได้ ประกอบกับการที่เรายังไงคะ ไม่มีกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางกายเนาะ โอ้ ทำงานเหนื่อยนั่งอยู่กับโต๊ะ ทำเกี่ยวกับ หน้าจอคอม โอกาสเคลื่อนไหวน้อยมาก ทำแต่งานเนาะ ขาดการออกกำลังกาย ขาดการไป อ่า รีแลกซ์ด้วยการออกกำลังกายเนาะ อารมณ์เครียด พักผ่อนก็ไม่พอ นอนก็ไม่หลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาเหตุพวกนี้ก่อให้เกิดภาวะไขมันสะสมในช่องท้องได้เยอะ แล้วก็เกิดอ้วนลงพุง อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของพันธุกรรมเนาะ ก็มีส่วน แล้วก็พวกที่ อ่า เป็นโรคเกี่ยวกับเม็ด อ่า ระบบของการเผาผลาญ เช่นไทรอยด์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกที่ต้อง เครียดจนต้องทานยาจิตเวชต่อเนื่องอย่างเงี้ย ก็ไป เอ่อ ผลข้างเคียงของยาก็ไปทำให้ระบบเผาผลาญมันผิดปกติ ก็จะเกิดภาวะอ้วนลงพุงได้ อันนี้คือ คือสาเหตุหลักๆเนาะของการเกิดภาวะอ้วนลงพุง เอ่อ เชื่อว่าทุกคนก็คงมีปัจจัยที่ผ่านมาแบบนี้เกือบทุกคนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อ่า ทีนี้มาดูอะค่ะว่าทำไมเราถึงเกิดการสะสมได้ เออจะอธิบายให้ฟังง่ายๆเนาะ ไม่ ไม่ยุ่งยากอะไร เช่น เรา เรากินอาหารทอดเข้าไป กินเนื้อสัตว์ติดมันเข้าไปอะไรเงี้ย จริงๆร่างกายเราต้องการไขมันเข้าไปใช้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการ เพราะว่าเขาต้องเอาไป เข้ากระบวนการ ไปละลายวิตามินไปช่วยการทำงานของฮอร์โมนในร่างกายพอเขาเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปย่อยในกระเพาะอาหารถูกไหมคะ ย่อยเสร็จเขาก็จะไปเก็บไว้ที่ใต้ผิวหนังแล้วก็ช่องท้องแล้วเวลาเขาเอาไปใช้ก็ก็ไปใช้ที่การพาวิตามินไปทำงานการเข้าไปช่วยฮอร์โมนต่างๆทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอใช้ถ้าใช้พอกับที่ให้เข้าไป โอเคทุกอย่างก็จบก็ไม่มีการสะสมแต่ถ้าใช้แล้วมันเกินก็คือใช้ไม่ไม่หมดเพราะเรายังไงคะเราทานดุเราทานจุเราชอบทานเราทานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไปสะสมในช่องท้อง เกาะตามอวัยวะสำคัญสำคัญในช่องท้องทั้งหมดเพราะว่าในร่างกายของเราอะค่ะในในในภายในนะมีอวัยวะสำคัญเยอะแยะแล้วก็ที่สำคัญ ภายในอวัยวะนั้นก็จะมีเส้นเลือดมากมายกระจายอยู่ทั่ว พอเขามีมากขึ้นมากขึ้นเขาก็จะซึมเข้าไปในกระแสเลือด เนาะไปในเส้นเลือดวิ่งไป เรื่อยๆแล้วก็ไปเกาะอุดตันอยู่ตามเส้นเลือดเกิดการตีบการแตกการตัน พวกนี้ค่ะก็จะส่งผลให้เกิดโรคที่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของอาหารที่เกี่ยวกับหวานบ้างถ้าเรากินของหวานของมันแล้วของทอดแล้วเกิดอะไรขึ้นที่นี่ของหวานก็จะมีอีกกระบวนการหนึ่งเนาะของที่เป็นน้ำตาลทั้งหลายที่กินเข้าไปแล้วแปลเป็นกลูโคสไม่ใช่ว่ากลูโคสไม่ดีในร่างกายนะคะ จริงๆอวัยวะทุกอย่างของร่างกายจำเป็นต้องใช้กลูโคสในการหล่อเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตัวเลี้ยงเซลล์ทีนี้พอเราทานเข้าไปแล้วเราเข้าไปย่อยในกระเพาะอาหารค่ะกลูโคสก็จะเข้าไปในกระแสเลือดเพื่อจะ นำไปใช้เวลานำไปใช้เนี่ย ตับอ่อนเขาจะผลิตอินซูลินพาพอเขาพาเขาเข้าประตูเซลล์ไม่ได้กลูโคสอ่ะ เขาต้องมีอินซูลินไปเปิดประตูแง้มเข้าไปในเซลล์อะค่ะเพราะฉะนั้นตับอ่อนก็จะมีหน้าที่พาอินซูลินไปเปิดประตูเซลล์ให้ให้กลูโคสวิ่งเข้าไปในเซลล์ ก็ก็กระบวนการเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ตับเขาก็จะมีหน้าที่ อ่ะ เปลี่ยนกลูโคสไปเป็นพลังงานสะสมไว้ที่กล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะวนเวียนไปแบบเนี้ยเพื่อให้เราอ่ะมีพลังงานใช้ในร่างกายแต่ถ้าเมื่อไหร่เรากินเกินค่ะ อ่าเราเรารับประทานอาหารเกินจากสิ่งที่จะใช้เช่นเดียวกันกับไขมัน อ่า กลูโคสก็จะหลั่งมากขึ้นสะสมมากขึ้นอยู่ในกระแสเลือดเออตับอ่อนสู้ไม่ไหวผลิตอินซูลินไม่ไหวเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วฉันสู้กับฉันพาเธอไปไม่ไหวเนี่ยก็เกิดภาวะดื้ออินซูลินค่ะก็คือมันไม่หลั่งอินซูลินมันหลั่งไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกิด น้ำตาลท่วมท้นอยู่ในกระแสเลือดเนาะพออยู่ในกระแสเลือดร่างกายก็เก่งอีกค่ะพยายามจะขยับ เอ่อสกัดมันออกโดยการที่ไล่เขาออกทางปัสสาวะ เพราะเราจะสังเกตเห็นว่าทำไมคนที่น้ำตาลสูงจะปัสสาวะบ่อย เอ่อมีมีประวัติว่าปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืนกลางวันด้วยกลางคืนด้วยนะคะแต่พอ เราเกิดอาการแบบนี้แล้วเรายังนิ่งเฉยเรารู้สึกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราคงไม่ได้เป็นอะไรเราก็ปล่อยไปต่อปล่อยไปต่อน้ำตาลก็จะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกลายเป็น วินิจฉัยอยู่ในกระแสเลือดว่าเป็นโรคเบาหวาน เนี่ยคือกลไกง่ายๆค่ะ มันเข้าแล้วเกินจากสิ่งที่ใช้ก็เลยสะสมนะคะ ค่ะ ทีนี้ ในกระบวนการต่างๆเหล่านี้ค่ะมันสะสมเป็นพุงของเราจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย ก็ไม่เห็นเป็นไงนี่มันคงยังไม่เกิดโรคมันไม่เกิดโรคอะค่ะตอนแรกอะแต่มันจะเป็นสัญญาณบอกเราแล้วว่าพุงเราใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นแฟตเอ่อไขมันนะมันเริ่มเกาะอยู่ตามอวัยวะช่องท้องเราแล้ว เอ่อเลยเอาของแถมเกี่ยวกับเรื่องการเช็คเนาะว่าเรามีพุงแบบไหนเนาะ พุงชนิด ทั้งห้าชนิดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับได้ทุกคนทุกคนลองดูนะคะทุกคนอยู่ในโปรแกรมย่อมรู้ว่าตัวเองพุงแบบไหนแล้วแต่ละพุงก็จะมีสาเหตุ เอ่อแตกต่างกันนะคะอ่ะลองมาดูกันนะคะ อ่ะทีนี้พุงพุงของกลมๆเนาะใครเป็นบ้างกดหนึ่งมาให้หน่อยใครเป็นพุงชนิดไหนกดมาให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคะ เราจะได้รู้นะว่าพุงตัวเองเป็นแบบไหนนะคะหรือคนข้างๆก็ได้ค่ะ ค่ะพุงกลมๆอย่างเงี้ยค่ะเกิดจากการที่เราดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นประจำเนาะกินแอลกอฮอล์บ่อยหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินตลอดกินต่อเนื่องกินมาเป็นเวลาหลายๆปีเงี้ยก็จะทำให้แอลกอฮอล์เนี่ย มีน้ำตาลและแคลอรี่สูงแล้วก็มีผลต่อระบบการย่อยด้วยก็ต้องไปปรับพฤติกรรมการกินนะคะว่าอ่ะโอเค เลิกได้แล้วเนาะเลิกดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้วเลิกแล้วก็หันมากินผักผลไม้เพื่อให้ <laughs> เพื่อให้อ่าระบบการย่อยอาหารดีขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายเนาะเนี่ยเขาเรียกว่าพุงกลมนะคะใครมีบ้างค่ะ อ่ะอันที่สองค่ะ อ่าพุงหมาน้อยเชื่อว่าสาวๆทุกคนก็ มักจะมีพุงหมาน้อยกันใช่ไหมคะเพราะอะไรคะสาวสาวๆชอบทานขนมหวานเนาะกินอาหารกินขนมหวานกินเบเกอรี่กินข้าวขนมปังที่มีน้ำตาลสูงแล้วก็ทำไงคะขี้เกียจออกกำลังกายค่ะชอบนั่งนั่งนอนนอนชอบนั่งทำงานกินไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะขาดการขาดการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดพุงหมาน้อยขึ้นใช่ไหมคะ ตัวไม่อ้วนแล้วค่ะ แต่มีพุงหมาน้อยอย่างเงี้ยค่ะ นะ แล้วก็จะบอกว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ป่วยได้ ป่วยได้นะคะ พุงหมาน้อยแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายกันนะคะ ทีนี้เราก็ต้องไปปรับประเภทอาหารนะคะ ว่าเออไปลดพวกอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตที่มันเป็นแป้งขัดสีพวกเบเกอรี่ พวกขนมหวานเนาะ กินอาหารที่มีกากใยอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ออกกำลังกาย ค่ะพุงที่สามพุงเครียดค่ะทุกคน เชื่อว่าในภาวะปัจจุบันนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นลอนสองลอนนะคะ พุงเครียดอะค่ะ มันจะป่องตรงช่วงใต้ลิ้นปี่ลงมา แล้วก็มายุบตรงสะดือ แล้วก็มาป่องข้างล่าง เกิดจากความเครียดค่ะทุกคน เอ่อนอนไม่พอเนาะ ทำงานหนัก มีภาวะเครียดมาก ทำให้เผาผลาญไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ กินไม่ตรงเวลา กินอาหารเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินอาหารพวกอะไรคะ อาหารฟาสต์ฟู้ดเยอะๆ กินกาแฟวันละหลายๆแก้ว พวกนี้ค่ะจะมีลำไส้แปรปรวนด้วย แล้วก็ทำให้เกิดท้องผูกท้องเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปปรับพฤติกรรมใหม่เนาะ ต้องหลีกเลี่ยงเนาะ อย่าจมอยู่กับความเครียดนานๆ เออ คนเรามันเครียดได้ค่ะ แต่เราต้อง หลุดออกจากความเครียดให้เร็วที่สุดนะคะ เราอาจ คนเราอาจจะใช้วิธีที่แตกต่างกันนะคะ แล้วแต่ เราเราเครียดแล้วเราใช้วิธีไหนหายเครียดได้นะคะ แล้วก็ลดการดื่มกาแฟเนาะ ต้องดื่มไม่เกินวันละสองแก้ว กินอาหารให้ตรงเวลาค่ะ นะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย ค่ะ ทีนี้ อ่า ช่วงสุด อ่า อันที่ อันสุด อันที่สี่ ก็พุงคนท้องเนาะ พุงคนท้องเนี่ยเกิดจากน้องหลังคลอด เอ่อ คุณแม่หลังคลอด คลอดน้องมา จริงๆหกสัปดาห์เนี่ยมดลูกก็จะเข้าอู่ ช่วงหกสัปดาห์เนี่ยเราก็ไม่แนะนำให้ให้ออกกำลังกายนะคะ ขอให้มดลูกเข้าอู่ก่อน ผลระยะนั้นเราค่อยออกกำลังกายเบาๆ กินอาหารเสริม พวกน้ำมันปลา กินไขมันดี แล้วก็นอนพักช่วงกลางวันเนาะ ช่วงที่เบบีเราหลับแล้วเนาะ สุดท้ายค่ะ พุงป่อง อ่า พุงป่องอันเนี้ยพุงแบนตอนเช้าป่องป่องตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดอันเนี้ยไม่ค่อยอันตราย เพราะมันเกิดจากการที่เราเคี้ยวอาหารเร็ว กินอาหารย่อยยาก อย่างเงี้ยค่ะ แก๊สก็เยอะ ท้องก็เลยอืด อันนี้แค่เราขยับตัวกิน เอ่อ แบบ กินเคี้ยวช้าๆ แล้วก็ดื่มน้ำมากๆ กินกากใยเยอะๆ อันนี้ก็ อันนี้ไม่ค่อยอยู่กับเราถาวร สามารถลดลงได้ถ้าเราปรับพฤติกรรมนะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราสังเกตแล้วว่าเรามีพุงทั้งห้าพุงค่ะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เป็นอันตราย แล้วเราก็ ไม่เห็นเป็นไงเลยอะค่ะ ปล่อยไปเรื่อยๆอะค่ะ เราก็จะเกิดแบบนี้ค่ะคุณ นะคะ แรกๆเราอาจจะมีอาการ ไม่ถึงกับเป็นโรคเราจะรู้สึกว่าเราไม่สุขสบายเทียบกับคนที่ไม่มีอ่ะที่เขาสุขภาพดีไม่มีพุงแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราป่วยง่ายทุกคนลองสังเกตตัวเองนะคะ เราจะป่วยง่ายภูมิต้านทานเราต่ำเราจะเป็นเป็นหวัดง่ายมากกว่าเพื่อนที่อยู่ที่อยู่ข้างๆเราที่เขาไม่ไม่มีไม่มีภาวะอ้วนลองสังเกตตัวเองก็ได้ค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยสดใส ไม่ค่อยสดชื่นแล้วก็ป่วยง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ป่วยอันนี้เป็นสัญญาณเริ่มต้นแล้ว สัญญาณต่อไปก็คือเริ่มเป็นโรคแล้วค่ะ จะตามมาเรื่อยๆนะคะเป็นกรดไหลย้อนเป็นหอบหืด เป็นเบาหวานเป็นไขมันสูงเป็นความดันสูง ตรวจเจอเข้าไปก็จะเจอไขมันพอกตับ สุดท้ายจริงๆที่อันตรายก็คือเป็นหัวใจขาดเลือดเพราะว่าเส้นเลือดเริ่มตีบเนาะสมองขาดเลือดเป็นสโตรก เป็นอัลไซเมอร์ถ้าเกิดในผู้หญิงเราก็จะเสี่ยงต่อโรคเบาหวานแล้วก็ครรภ์เป็นพิษทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วก็มีภาวะ sleep apnea ก็คือหยุดหายใจขณะหลับได้ มันไม่ใช่โรคเดียวอะค่ะมันจะมาเป็นหมู่คณะ เริ่มต้นจะโรคเดียวถ้าเราไม่ปรับพฤติกรรมหรือลดน้ำหนักลงเราก็จะมีโรคเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นลำพังนะคะถ้าคุณหมอให้ทานยาอย่างเดียวแต่ถ้าเราไม่ปรับพฤติกรรมการกินเรายังกินเกินอยู่โอกาสที่เราจะได้โรคแถมไปเรื่อยๆจนเราอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็มีภาวะวิกฤตกับโรคเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ เราก็จะสุขภาพแย่ลง เราจะเป็นคนป่วยที่จะต้องกินยาเป็นกำกำมือนะคะ เนี่ยค่ะก็คือผลกระทบจากการที่เราปล่อยให้เราเป็นภาวะอ้วนลงพุงไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ ฝากส่วนใหญ่แล้วเราเอาเอาอันนี้มาให้เราอ่า test นิดนึงนะคะเขาเรียกว่า talk test เราฝากตรงนี้เป็นนิดนึงบางครั้งเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันแข็งแรงฉันฉันดีฉันไม่ได้ผิดปกติอะไรเงี้ยลองลอง talk test ตัวเองก่อนที่จะไปหาคุณหมอก็ได้ค่ะเช่นอ่าสมมุตินะคะเดินเร็วๆสักสิบนาทีแล้วก็พูดด้วยนะคะ อ่าจินตนาการว่าเดินเร็วๆเหมือนเราเร่งรีบจะต้องไปตอกบัตรอะค่ะนะเดินเร็วๆรีบๆอะค่ะอ่าตอกบัตรทำงานทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยรีบไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลองพูดไปด้วยค่ะ นะมดตัวน้อยตัวนิดมดตัวน้อยตัวนิดมดมีฤทธิ์น่าดูยูฮูอะค่ะเดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยค่ะสิบนาทีนะคะ เขาเรียกว่าเอ่อการ talk test ว่าร่างกายเราอ่ะมันฟิตอยู่ดีหรือไม่หรือสุขภาพเริ่มแย่ลงหรือเปล่าอะค่ะผลจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะถ้าเราเดิน เราก็พูดด้วยสิบนาทีเดินเร็วๆพูดด้วยสิบนาทีพูดมดตัวน้อยตัวนิดมดตัวน้อยนิดตัวนิดมดมีฤทธิ์หน้าดูยูหูค่ะพูดไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ถ้าพูดได้ดีแล้วหายใจปกติเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะแสดงว่าสุขภาพเราเนี่ยยอดเยี่ยมหัวใจเราแข็งแรง ระบบร่างกายเราสูบฉีดเลือดได้ดีไม่มีอะไรอุดตันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าดีเยี่ยมแต่ถ้าพูดพอได้หายใจแรงแล้วก็ปกติอะถือว่าปกติอะค่ะเพราะเราพูดได้หายใจแรงๆอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่ายังปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่พูดไม่ได้เลยเหนื่อยหอบอย่างเงี้ยค่ะผิดปกติแล้วค่ะอันนี้วิธีเทสง่ายๆเนาะโอเคนะปาอันนี้ฝากไว้ให้เอาไปทำเล่นๆนะคะค่ะ อ่า ทีนี้วิธีการป้องกันและแก้ไขนะคะ ก็คือหลักสามอของสาธารณสุขเลยค่ะอาหารออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์ค่ะ อย่างที่เรารู้เลยค่ะเราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่สามมื้อเนาะเลือกชนิดอาหารที่ดีเนาะที่มีไขมันต่ำเนาะแป้งไม่ขัดสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินน้ำให้เพียงพอเนาะออกกำลังกายค่ะวันละ ครึ่งชั่วโมงสัปดาห์ละประมาณสามครั้งนะคะอาจจะเดินใช้วิธีเดินก็ได้ค่ะเดินเร็วสิบเอ่อสามสิบนาทีรอบละสิบนาทีสามรอบอย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ปรับอารมณ์นะคะทุกคนปรับอารมณ์ให้สดใสเนาะอย่าไปเครียดแล้วก็หาวิธีรีแลกซ์เนาะนอนให้เพียงพออย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะ มีระบบเผาผลาญที่ดีแล้วก็กินน้อยกว่าใช้หรือกินพอดีที่ใช้อะค่ะทุกอย่างก็จะ ลงตัวแล้วเราก็จะปลอดภัยแต่ถ้าทุกคนทำสามอยังไม่ถนัดยังก็ยังไม่ได้ เป็นความโชคดีของทุกคนนะคะที่เจอโปรแกรม bizfit ถูกไหมคะโปรแกรม bizfit ครอบคลุมทุกอย่างที่พี่พูดนะคะมีทั้งองค์ประกอบเรื่องอาหารมีทั้งเรื่องของการดูแลให้พักผ่อนกินน้ำให้พอเนาะมีการให้เรา ขจัดความเครียดเนาะคือทุกคนโชคดีค่ะที่ได้มี โอกาสอยู่ในโปรแกรมนี้แล้วก็ ชวนคนที่เรารักเข้ามาให้bizfitดูแลนะคะเพราะว่าทุกคนก็จะได้ไม่ กลับไป เอ่ออยู่ในภาวะที่เป็นคนป่วยนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเมื่อไหร่ที่เราไม่อ้วนลงพุงแล้วเราทำให้พุงเราหายไปจากชีวิตเราได้ถือว่าเราโชคดีเพราะนั่นหมายความว่าไขมันในช่องท้องเรานั้นได้ลดลงแล้วแล้วก็จะไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพค่ะวันนี้นะคะพี่โอก็ ด้วยความเป็นห่วงรักและหวังดีนะคะอยากให้ทุกคนเอ่อนำสิ่งที่แชร์ริ่งหรือแบ่งปันวันนี้นะคะไปใช้หรือไปบอกต่อกับคนที่เรารักไปดูแลคนที่เรารักนะคะก็ขอบคุณที่ให้โอกาสแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณพี่พย